เพลงแล้วกันเนาะหมดสูงเกินร้องไม่ไหวร้องไห้เนี่ย
โย่ ผมมีสองพยางค์มอบให้
ฮะ
อ่อนหัด
เอ้ยต่อยกันเปล่าต่อยกันเปล่า ไงก็ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณพี่แม็กซ์มากเหมือนกันที่เอ่อยืมตัวมาเล่นแบบฟรีๆก็ยอมนะฮะ
เขาไม่เรียกว่าฟรี
เอ้ย
เขาเรียกว่า friendship you know
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ แก
อ่ะ
เราไม่เหลือแล้วเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณมากจริงนะคะขอบคุณมากจริงนะคะ แล้วขอเสียง
ขอเสียงปรบมือให้นัชชี่อีกทีครับ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญที่มาเล่นกีตาร์ให้เรานะคะพี่แม็กซ์นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เรียกคนนี้อย่าเรียกเราเราจะลงแล้วอ่ะเรียกนัชชี่เรียกนัชชี่เรียกนัชชี่
ก็ ใน ในเรื่องเนาะ ที่ไม่ได้เอ็กซ์เพคในวันนี้เลยคือเพลงเมื่อก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะลงพอดีด้วย แก บ้าเหรอ ก็ ว่าไงดีก็ ก็ขอบคุณพูดคำคำนี้มากี่ครั้งแล้วเนี่ย ก็พูดไม่ได้แบบพูดเองจะพูดข้างหลังว่าคำขอบคุณจริงๆนะคะเพราะว่า ทุกคนจะทำให้แบบว่านาชีสามารถจัดงานแบบนี้ได้คือถ้าเกิดว่าไม่ได้แรงสนับสนุนจากทุกคนเนี่ย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงตอนนี้นาชีจะทำไม่ได้เลย ก็คือ ไงก็ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของนาชีมากๆนะคะแล้วก็ ก็ ทำให้นาชีสามารถบอกตัวเองตอนห้าขวบมั้งที่เขียนว่าแบบอยากเป็นนักร้องอะว่าแบบว่าเออมึงภูมิใจนะวันนี้มึงแบบว่ามีคนมาดูขนาดนี้แล้วอะ เออก็ ขอบคุณนะคะ